สวัสดีครับ หนึ่งแปด วี พี นะก็อยู่กับ อี ซี เอ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม หมายแรกที่แดงครับ สาม เค มาดูว่าจะเป็นเกมไวหรือเปล่านะครับ อยากดันจบ สิบ เค อะไรทำนองนี้ มาครับท่านผู้ชม อุ้ยหน้าเก้ากับหน้ากง โอเคครับเขาสองเราหนึ่ง ยังน้อยกว่าเขาอีกนะ เขาแค่สอง อ๋อเราสี่ครับท่านผู้ชมสวย หมายแรกสวยๆนะครับท่านผู้ชม หรือต่อไม้ที่สองก็เป็นที่ น้ำเงินครับ สี่ เค ป่ะ มาหรือเปล่ากับจังหวะนี้ ขอแจ่มๆมีเจ็ดกับกง เราห้าครับ โอเคเขาห้าเหมือนกัน อือหือสี่ว่ะท่านผู้ชมโดน แดงต่อขาเฉยเลยอะ อีกทีดิ ได้ไหมนี่ไหมหน้าผมขออัดเลยแล้วกัน มันอยู่ที่ไม้เทอีกแล้วครับ เจ็ดกับห้าเอ้ยเก้า สวยนี่ไง ย้ายไปแดงเลยแล้วกันนะครับน้ำเงินน้ำเงินหนึ่งแดงสองอะไรทำนองนี้แหละคิดว่าน่าจะใช่นะ ขอปิดเกมทีดิไม้นี้ ไม้นี้ขอปิดเกมสักทีครับ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า หกมีกล่องปะ สวยนี่ไงปิดเกมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ